โอ้ my god ริชชี่กับลุคเดินห้างสุดชิล แต่ชวนเมาเอวมาก เมาเอวแซบจนหยุดมองไม่ได้ สวยออร่า ทำอะไรก็น่ามองและมีเสน่ห์ ชวนหลงไปหมดสำหรับนางเอกสาวสวย ริชชี่ อเนต หวานใจของพระเอกก๊อต อิทธิพัทธ์ที่พักหลังมานี้นอกจากได้รับงานในวงการบันหากมีเวลาว่างก็จะมานั่งไลฟ์ขายของหาเงินกันรัวๆ คนอะไรเอ่ย ทั้งสวยทั้งขยัน แต่ล่าสุดสาวริชชี่ก็ทำเอาแฟนๆ แตกฮือทั้งไอจีเมื่อเธอได้โพสต์ภาพสวมเสื้อครอปครึ่งตัว โชว์เอวเอสคอร์ดกลิว เดินห้างช้อปปิ้งสุดชิลๆ บรรดาแฟนคลับแห่กดไลค์คอมเมนต์ชมกันสนั่นว่า เอวนิดเดียวไม่ไหว เอวจะขาดแล้ว ทำไมเสื้อมันดูโหด กินชาไข่มุกยังไงให้ได้หุ่นแบบนี้ หุ่นสวยมากน้องริช กล้ามเนื้อล้วนใช่ไหม หาความยั่วหยุ่นไม่เจอเลย แต่งอีกสวยมาก